การที่เราไปสวดมนต์แผ่เมตตาในที่ผีดุ เขาจะรับบุญไหม ต้องนึกหลวงปู่ยังไงครับ
มันมีปัญหานะเรื่องวิญญาณนะเพราะวิญญาณมันมีหลากหลาย วิญญาณไปจากมนุษย์ มนุษย์ก็มีหลายศาสนา มีหลายคลื่น เพราะฉะนั้น ถ้าเราไปปรับไปแผ่เนี่ยถ้าเขาไม่น้อมมันก็ไม่ได้นะ อย่างเราไปวางลูกแก้วหรือไปอธิษฐานตามสถานที่ต่างๆเนี่ย เวลาวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเห็นแสงสว่างทุกวันเวลาเราสวดแต่ถ้ามันไม่น้อมมันก็ไม่ได้ ไม่ได้นะ จะทำยังไงให้มันรู้อ่ะ ยากนะพูดถึงขนาดคุยกับมนุษย์ยังยากเลย เพราะนั้นมันได้ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอย่างน้อยๆเราไปแผ่เมตตาเนี่ย วิญญาณสักร้อยได้สักสองสามดวงก็โอเคแล้วล่ะ
ครับ คำถามถัดไปนะครับ การฝึกธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ จะทำให้ธาตุขันธ์เราอยู่ได้เป็นร้อยปีไหมครับ
โอ้ยว่าจะร้อยปีเลยนะ อยู่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นโอ้นานเลยเป็นกับลุง
ครับ คำถามต่อไปนะครับ ต้องการย้ายเข้าบ้านใหม่ฤกษ์ยามสำคัญไหมครับ
ไม่มีอะ เอาจักรพรรดิอุ้มจักรพรรดิหรือหลวงปู่ดูไปก่อนนะเอาหลวงพ่อ นิมนต์ ยกบ้านให้หลวงพ่อเลย จบ มันมีหลายคนสมัยก่อน ฟองสบู่มันแตกหันหัวไปทางไหนก็ไม่ได้ โอ้มันจะไปยากอะไร เวลานอนที่ไหนก็เอารูปหลวงปู่ไปนอนบนหัวนะบนหัวก็จบแล้ว นอนนอนที่ไหนก็ตามเอารูปท่านหรือเอาพระ รูปลักษณ์ของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้บนหัวนี่ก็ถูกแล้วนอนนอน ใช่ไหมจบเลย ไม่มีชิดชิดพุทธะ ชิดไตรสรณคม จบ
คำถามถัดไปนะครับ จะรักษากำลังใจยังไงไม่ให้ตกต่ำครับ
มันสวดมนต์นะ มันสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ มันทำบ่อยๆ ไม่ใช่จะทำก็ไปทำที่วัดนะไม่ใช่ เนี่ยขับแท็กซี่ก็ทำได้ยิ่งพวกขับแท็กซี่ยิ่งเมื่อกี้ที่ถามมาโอ้ยิ่ง สุดยอดเลยฮะไปถนนหนทางในพิจารณาคนในเยอะแยะ สวดมนต์แผ่เมตตาไปพิจารณาไปบันทึกบุญไปโอ้โห ดีกว่าไปบวชในป่าอีก ถ้าปรารถนาเป็นโพธิสัตว์นะ โพธิสัตว์ต้องคล้องอยู่กับสัตว์นะไม่ใช่อยู่ในป่าอยู่ในป่าคือพระอรหันต์ ต้องเข้าใจนะฮะ แท็กซี่ที่ถามเนี่ยเพราะนั้นไม่ต้องไปบวชหรอก ขับขับไปเรื่อยนะ แผ่ไปเรื่อย พวกต้องหาพวก จะไปด่าใครนะ ในอนาคตพวกไม่ดีแล้ว